สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็นเรียกว่าขนมหรือเปล่า ไม่ใช่ขนมนะครับเพราะมันเป็นแมลงกับหนอนนะ เป็น snack นะครับ ก็ จัดมา2ซองนะคือ ยี่ห้อไฮโซนะฮะเป็นแมงสดิ้งอบกรอบรสดั้งเดิม นะครับกับดักแด้อบกรอบรสดั้งเดิมนะฮะซองละ15 บาท นะครับก็เดี๋ยวเราดูอันนี้กันก่อน นะสดิ้งอบกรอบรสดั้งเดิมตราไฮโซนะฮะ Non Fry Snack สดิ้งอบกรอบ Crispy Small Cricket รสดั้งเดิมน้ำหนัก8 กรัมนะครับ ไฮโซคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากฟาร์มก่อนนำมาแปรรูปบรรจุต้องการยกระดับมาตรฐานแมลงสู่ผู้บริโภค นะครับเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะ40 กิโลแคลอรี่1ซอง8 กรัมเนี่ยนะ อันนี้เป็นดักแด้อบกรอบนะครับ Crispy Silkworm นะก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดกินกันเลยดีกว่า นะครับเดี๋ยวขอเปิดไอ้นี่ก่อน Cricket คือจิ้งหรีดไหม นะครับจิ้งหรีด นะครับดูกันชัดๆนะครับอย่างนี้นะ
จิ้งเหลน
จิ้งหรีดนะครับ
จิ้งเหลน
มาชิมกัน กรอบ หวานเค็มๆนะ
ถ่ายหน้าด้วยไหม
เค็มๆอร่อยอร่อย ก็8 กรัม
ขอดูตัวมันชัดๆหน่อยได้ไหม
เอาเดี๋ยว จะให้ท่านผู้ชมดูด้วยอ่ะ ชัด เหมือนปลาเลยนะ
โอ้ยไม่เต็มตัว
<laughs> นี่ นะครับเป็นจิ้งหรีดนะ อันนี้เป็น
กินไปด้วยพูดไปด้วย
ดักแด้อบกรอบนะครับ รีวิวอาหารก็ต้องกินไปด้วยดิ อันนี้ตัวใหญ่นะ โอ้โห นะครับดักแด้หนอนดักแด้เนี่ย กรอบเลยล่ะ
โอเค เก็บ
15 บาทนะครับแต่ผมชอบ รสชาติของดักแด้มากกว่านะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ